พี่น้องเชื่อเรื่องกรรมบ่ กรรมนี่มันก็มีอยู่สองอย่าง กรรมดีแล้วก็กรรมชั่ว แม่นบ่ แค่ได้มาอยู่นำกันจั่งซี้ก็ถือว่าเป็นกรรมเด้ แม่นบ่ กรรมของเมีย กรรมของผัว กรรมของเมียมีหยังแน่วะติ กรรมของเมียก็คือ กรรมของการเถียงผัว ผัวบอกบ่ให้กินปานใดก็กิน มีเงินเท่าใดก็สั่งมากิน สั่งนั่นสั่งนี่มากิน แต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่นจักไผมาส่งหยังแหน่ เบิดมื้อ เอาไปเอามาละไข่ขึ้น ไข่ขึ้น บานออก บานออก เอาไปเอามากะ ข้อยสิได้เอ็ด ข้อยสิได้เอ็ด เห็นบ่ นี่แหละเขาเรียกว่ากรรมของการเถียงผัว คือการได้กรรมคืนมาเป็นกิโลกรัม กรรมของการเถียงเมียก็มีคือกันเด้ กรรมของการเถียงเมีย เถียงกันไปเถียงกันมาบ่เข้าใจกัน เขาก็ให้มานอนทางนอก แม่นบ่ ตบยุงอยู่เบิดคืน นั่นล่ะเขาเรียกว่า กรรมของการเถียงเมีย ซึ่งได้ยุงมาเป็นกรรม